สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับนี่ครับหลังคา Isuzu D-Max นะครับเป็น D-Max Gold Series นะฮะหรือ D-Max Platinum นั่นเองนะครับเป็นรุ่นไฟข้าวหลามตัดนะครับปีหนึ่งก็ประมาณรถปีประมาณ 07 นะครับถึง 2011 ปลายปีนะฮะติดตั้งหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 จากค่าย Carry Boy นะฮะติดตั้งฟิล์มด้วยพร้อมกับติดตั้งแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ เป็นแอร์จาก Carry Boy นะฮะตัวนี้ฮะนี่ฮะซีรีส์5สวยๆอย่างนี้ฮะหลังคาซีรีส์5สังเกตนะครับจะมีกระจกสามเหลี่ยมแล้วก็กระจกบานสไลด์ด้านข้างแบบนี้นะฮะเรียกว่าหลังคาซีรีส์5จากค่าย Carry Boy ฮะ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกุญแจล็อกได้นะครับ หมุนไปฝั่งซ้ายนะครับล็อกนะหมุนไปฝั่งขวาเปิดนะครับ แบบนี้ฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ก๊อฟไปแตะเบรกให้หน่อยครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะฮะเดี๋ยวให้ช่างก๊อฟ แตะเบรกให้หน่อยฮะดูไฟ LED ด้านบนฮะ แตะเบรกไฟติดนะครับครบเลยนะฮะสวยด้วยฮะเป็น LED นะฮะนี่ฮะ LED ฮะ สวยๆแบบนี้ครับโอเคครับอาจารย์ก๊อฟเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นกุญแจล็อกได้นะฮะนี่ฮะเดี๋ยวมาดูไฟในเก๋งฮะติดหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะเราจะเห็นว่าติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกไม่เจาะตัวรถนะครับ นี่นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลย นี่ฮะ เป็นแอร์แขวนนะครับ 12000 BTU จากค่าย Carry Boy ฮะติดตั้งอุปกรณ์ครบไม่ว่าจะเป็นชุดแอร์นะครับชุดพัดลมด้านหน้านะครับ นี่ฮะเดินสายเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ถือว่าโชคดีมากครับได้ หลังคาที่สวยผ้าไม่ขาดเลยนะฮะเป็นหลังคารุ่นใหม่นะครับเป็นไฟ LED แบบนี้เรียกว่าไฟ LED ยาวนะฮะสมัยก่อนถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นไฟ LED กลมนะอยู่ตรงกลางตัวนี้ของเราจะเป็นไฟ LED ที่เรียกว่า LED ยาวนะฮะแบบนี้เป็นเส้นเลยนะฮะแล้วที่สำคัญต้องหันเข้าไปด้านในนะฮะไม่หันออกมาข้างนอกนะฮะคนยืนอยู่ด้านหลังไฟนี่จะเห็นด้านในชัดเจนนะครับแต่ไม่แยงตานะฮะเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากครับ1หลบสายตาคนด้านหลังนะฮะส่องเข้าไปมองเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ปิดเปิดตามสวิตช์นี่ฮะดูนะฮะตัวนี้ครบชุดฮะสวิตช์ตรงนี้ฮะปิดนะฮะนี่ครับ เปิดนะครับปิดเปิดตามสวิตช์ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะสวยงามครับครบครัน ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ หลังคามือ2สภาพมือ1นะฮะใช้งานได้ครบครันแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เท่านั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณพี่น้องทุกท่าน FC ทุกคนนะครับขอบคุณมากๆลาไปก่อนสวัสดีครับ